สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมวันนี้เราอยู่ในแปลงฝรั่ง อ่านี่มีรวบรวมหลายสายพันธุ์เนาะแล้วก็ อ่าทำสาวไปแล้วได้สามเดือนกว่า ทีนี้มันเริ่มกิ่งเริ่มระยงระยางแล้วต้องว่าจะมา อ่าแต่งต้นหน่อยให้เขาได้ทรงเนาะเพราะว่าตอนนี้เริ่มสมบูรณ์เต็มที่แล้ว อ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มทำผลกันแต่เราตัดแต่งทรงนิดนึงก่อนเดี๋ยวนี้อ่ามาตัดแต่งทรงหลังทำสาวให้ดูเนาะก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยเดี๋ยวทำให้ดูคร่าวๆเนาะแล้ววันนี้ <coughs> ลงแปลงสายไปนิดแดดเริ่มมา เนี่ยหลังจากที่เราตัดแต่งทรงพุ่มไปคือทำสาวไปรอบที่แล้วอ่ะเราตัดสั้นเลยอันนี้ของต้นสือเนาะเห็นปะมันจะมีกิ่งที่ ออกจากด้านล่างมาเงี้ยเราก็จะเลาะออกให้หมด แล้วเราไปเลี้ยงทรงใหม่ด้านบนเลยอย่างเดียวเลย ก่อนหน้านี้ทำไมต้อมถึงไม่ไม่รูดออกคืออยากให้ต้นเขาฟื้นเต็มกำลังดีที่สุดก่อนอันนี้ก็หงต้นสือเนาะ พอต้นเขาสะสมอาหารได้เต็มที่แล้วเราค่อยมาเริ่มตัดแต่งที่หลัง ช่วงแรกอะที่ตัดแต่งไปใหม่ๆอะ เขาแตกยอดมาเขาจะแตกแบบโอ้ทียิบทุกข้อตาบางท่านก็กลัวไปรูดเขาออกแต่ต้องแนะนำว่าปล่อยเขาไว้ก่อนครับ ปล่อยให้เขามีใบเยอะๆสะสมอาหารเยอะๆแล้วเราค่อยเริ่มมาริดออกตอนที่จะทำผลแล้วก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยนะถ้าช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้จะเข้าหน้าหนาวเนาะตัดแต่งช่วงเนี้ยการแตกยอดอะไรเนี่ยมันจะไม่ไม่ดีเหมือนตอนหน้าร้อนเข้าหน้าฝนอะไรพวกเนี้ยแต่ตอนนี้มันเริ่มเริ่ม อ่าระยงระยางเกะกะแล้วอยากบังคับทรงพุ่มให้มันเป็น ทรงพุ่มที่จัดการง่ายกว่านี้ด้านล่างเราจะไม่เอาไว้เพราะว่ามันห่อไม่ได้อยู่แล้ว ห่อไปมันก็ละพื้นนะเนาะ อันนี้เราปล่อยเขาสะสมอาหาร ฟื้นฟูต้นมาได้สี่เดือนละสามเดือนกว่า สี่เดือนน้องก็จะซอย ออกเลย หลักเดิมเลยครับก็คือกิ่งแขนงกิ่งฝอยเอาทิ้ง กิ่งที่ ชี้เข้าด้านในทรงพุ่มเอาทิ้ง จริงๆต้นที่ออกมาใหม่หมด <laughs> กูว่ามันสวยกว่าต้นเดิมอีก แต่เราจะเอาทรงเดิมนี่แหละ ถ้าไม่งั้นมันจะจัดการยากแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบ แบะไปหมด
ต้องเลือกไว้เหรอ
นะอย่างเงี้ยหั่น ที่มันชี้เข้าด้านในเราก็จะไม่เอาไว้ ทรงมันก็จะโป่งๆประมาณเนี้ย
นี่ยังไม่ทันไรลูกจะใหญ่ไปไหนเนี่ย
หงจ้วนนะต้นนึง
มั้ง
เนี่ยมันตัดโชว์หน่อย เสียดายเงี้ย ไอ้เชี่ย
เพื่ออนาคตที่ดีฝ่า เอาไปกิน
แล้วเวลาตัดแต่ง เวลาตัดกิ่งอ่ะอย่าตัดที่โคน ตัดให้เหลือนิดนึง เออนั่นแหละกันมัน เวลามันติดโรคอะไรพวกเนี้ย
อืมมันจะเข้า
มันจะไม่ลามเข้าต้น ตัดแต่งไม้แยกอันเนี้ยเราก็จะเน้นที่ด้านล่าง ข้างบนน่ะกิ่งแขนงกิ่งฝอยอ่ะยังพอไว้ได้อยู่นะ
อืม
ยังปล่อยเขาไว้ได้ก่อน
อาจจะเลือกรอบหลังอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ อันนี้เราจะเอาทรงต้นแบบนี้ทั้งหมดเลย ทีนี้ฝรั่งเราจะจะเหตุผลที่เอาทรงนี้เพราะว่า เราขี้เกียจใช้ไม้ค้ำละ รอบหน้าเราก็จะ
จะพอดีพอดีภาระไม่เยอะ
อ่า ไม่งั้นมันค้ำระโยงระยางเปลืองไม้ค้ำด้วยแล้วก็จัดการยาก มันจะได้ทรงมันอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวตะพัมก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆอันนี้หงจ้วนเนาะ เนี่ยอย่าง โอ้จะพลิกต้นนี้นี่
โอ้ยหายจะหมดแล้วอ่ะ
เออ อันใหม่ที่เป็นก็หายไว้ใบใหม่
ใช่ตอนแรกอ่ะมันเป็นแบบนี้ทั้งต้นเลยอ่ะ
เออ
นี่หายแล้วอ่ะ
ดกที่เป่ง ปลูกพริกขายก่อนมั้งเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ได้ปลูกด้วยนะนก
นก ถึงว่าทึ่งที่ว่าโลกมันหายเนี่ยนะ
นี่นะ เออคลิปที่แล้วนี่ที่ถ่ายให้ดูคือมันเหลืองเกินครึ่งต้นนะ
ใช่
ตอนนี้ด้านล่างเนี่ยมันเขียวออกมาหมดแล้วเนี่ย
ไวรัสก็ไวรัสสิ
เออดูความดกเนี่ย อืมแต่เม็ดเนี้ยแค่เนี้ย จะได้กิโลหนึ่งนี้ต้องเก็บกี่เมล็ดวะเนี่ย
เดี๋ยวได้เมื่อยหลังอะ
เนี่ยก็เราก็จะทำทรงเนี้ยทั้งหมดเลย ทีนี้มันก็จะ เออเขาเรียกอะไรบำรุงเฉพาะกิ่งที่เราจะไว้ผลแหละ แต่ถามว่าจริงๆเนี่ยทรงเนี้ยนะ ติดผลไว้เลยก็ยังได้นะ
อืม
แต่มันจะโหดไป
อีกนิด
บำรุงไปก่อน
ให้ให้ได้ใบอีกชุดหนึ่งใช่ไหม
อืมใช่
เพราะว่าลำต้นอ่ะมันไซส์มันโอเคแล้ว
เออลำต้นมันเริ่ม แปลงนี้มันปีที่สองแล้วเนาะ มันเริ่มได้อยู่แล้วนี่ก็ซอยออกหน่อย
ใช่
คือไอ้วิธีตัดแต่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ทรงต้นแบบไหนนะ มันไม่ได้ว่า ยังไงอะ มันไม่ได้มีทฤษฎีว่าจะต้องตัดเท่านู้นเท่านี้แต่มันมีวิธีตัดที่อีกต่ออีกอีกอีกวิธีหนึ่งคือตอนทำผล คือตัดให้ได้ลูกอะมันต้องตัดเข้าน้ำตาลกับเขียวอย่างเงี้ยเนี่ยจริงๆวิธีดูว่าพร้อม ทำผลหรือยังให้ดูจากสีก็ได้ อันนี้คืออย่างนั้นนี่ยังอ่อนไปแต่ถามว่าตัดแล้วได้ผลไหมได้แต่มันยังไม่เต็มที่อ่ะ มันยังสร้างยอดใหม่เลย เวลาตัดแต่งทำผลมีสองวิธีนะก็คือให้ตัดเข้าเขียวกับน้ำตาลกิ่งแบบนี้เข้าเขียวกับน้ำตาลตรงนี้มันก็จะออกแต่ถ้ากิ่งมันยาวมากๆแล้วนะ อ่าเราสามารถตัดปลายเพื่อให้ได้ผล ในทรงพุ่มที่กว้างขึ้นกับทรงพุ่มที่แคบลงเดี๋ยวแปลงนี้เราจะไว้เป็นพุ่มแคบทั้งหมดว่าเพราะว่าเราจะไม่ค้ำ งงไหม มึงฟังกูแล้วมึงงงไหม
เอ้า
จริงๆต้องเอาออกทั้งทั้งดุ้นเลยนะอันนั้น
ตรงนี้ฮะ
อืม
มัน ตัดไปก่อน
อืม ค่อยเอาเลื่อยมามันใหญ่ไปแล้ว
อืม ไม่ได้ถือเลื่อยมามัน ดูเลย
ฉันพ่อเห็นจะบ่นมัน <laughs> กูยังไม่ให้มึงตัด
ไม่แต่ว่าอันนี้มันคือ
อันนี้มันสะสมมาแล้ว
ใช่มันสะสมอาหารแล้ว
เนี่ยเสียดายอีก
ไว้ดูนิดเดียวเดี๋ยวก็ตัด
<laughs> เนี่ยก็ทรงประมาณเนี้ยเนาะใครที่เริ่มทำเสาไปหรือต้นยังไม่ได้แต่งอ่ะ ต้องแนะนำว่าทำทำทรงเนี้ยมันจัดการง่ายไม่เปลืองไม้ค้ำ อีกหน่อย เราจะเลี้ยงกิ่งตรงเนี้ย ให้มันใหญ่ขึ้นกว่านี้แล้วทีนี้มันจะรับน้ำหนักได้ดีขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเรามาซอยอีกรอบนึงเรามาพูนนิ่งอีกรอบนึงคือตอนที่เราจะไว้ผลแล้ว อันนี้เรามาแต่งทรงมาเฉยๆ ก็พอได้แล้วนะ
อ่า
อืม
ก็ประมาณนี้
แล้วก็ช่วงหน้าแล้งอ่ะใครเจอช่วงหน้าแล้งก็จริงๆตัดช่วงหน้าแล้งก็ได้ก็ดีนะถ้าน้ำไม่พออะไรพวกเนี้ย ลดการคายน้ำอะไรพวกเนี้ย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้นมันต้องสมบูรณ์ระดับหนึ่ง
ใช่ ไม่ใช่ว่าต้นกำลังฟื้นฟูแล้วก็ไปซัด
อ่า
โบกเลยถอยเลยทีนี้ นะเดี๋ยวเราก็ไล่ทำไปเรื่อยก็ มาถ่ายให้พี่ๆดูว่าแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ ใช้เปลี่ยนมาใช้ พี ไอ เอ็ม แล้วดีขึ้นผิดหูผิดตาจากรอบที่แล้ว ไอ้ต้นพวกนี้ตอนแรกว่าไม่โตโตแล้วนะ
โอ้โต
ไอ้ฝั่งที่พันอะไรกันตั้งหนาก็ไม่รู้สะสมไว้
มันรากมันยังไม่เดิน
อืม ตอนแรกกระป๊อดกระแปดมากเลยตอนนี้ดูดีขึ้น อันเนี้ยแตกเละเทะมาเลย มันจะไว้ทรงยังไงอย่างเงี้ย
ยังไม่รู้ว่ารู้แต่เคลียร์ข้างล่างที่ติดดินที่รกๆออกก่อน
อืม ไอเนี้ยเกิดจากการปลูกเอียงมา เราทดลองเมื่อตอนครั้งแรกที่ปลูกนะทดลองเอียงต้น
เกิดจากการทดลอง
อ่า
ไม่ลองก็ไม่รู้
พอเอียงไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเอียงต้นเนี่ยเหมาะสำหรับ เอากิ่งไปตอนนะดูกิ่งดิ นี่กิ่งพวกนี้ตอนได้ทั้งนั้นเลยนะ
คือเอียงแล้วพร้อมจะตัดออก
ใช่แต่ถ้าไว้ผลนะไม่ค่อยแนะนำจัดการยาก พอเวลาผลหนักๆเนี่ยพวกนี้มันก็จะ เสียสมดุลอะค้ำยาก กิ่งนี้ก็ออกข้างล่าง ย้ำอีกทีเวลาตัดให้ต้อม ต้อมจะตัดให้มันไม่ชิดโคนเกินไปเนาะป้องกัน โรควิ่งเข้าต้น ให้ให้มันติดข้อตานิดนึงเวลาแห้งเขาก็จะไม่ได้แห้งแบบ
เดี๋ยวได้ส่งอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขามาจัดใหม่
อืม อันนี้เป็นแต่งรอบแรกก่อนพุนนิ่งทำผล โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาดูกันเดี๋ยวเราก็ไล่ตัดไปทั้งแปลงเลยเพื่อ จัดทรงจัดอะไรแล้วแล้วก็จะเลี้ยงกิ่ง เมนเพื่อไว้ผลผลิตในรอบหน้าเนาะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เนาะ แล้วก็ หรือใครจะสั่งพันไม้สั่งวัสดุฟื้นฟูดินอะไรพวกนี้ก็ไลน์ไลน์แอดเนาะ แอส ไอ พี จุด ที โอ เอ็ม สามารถสอบถามการปลูกกันดูแลได้เลย เนี่ยดีไม่ดีอะ พริกแม่งหายเป็นไวรัสอะ
อืม
เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆพริกต้นนี้เก็บไว้เลยนะอย่าเพิ่งไปตัดมัน
หายจริง
อยากดูดิว่ามันจะหายแบบหายขาดไหม ตอนแรกเห็นนึกว่าดอกสะเดานะ
เราก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะพอมันเออเออหายว่ะ
เออ
หายเฉย
เนี่ยแอบ แอบมากินปุ๋ย พี อาร์ เอ็ม หายอ่ะ
หาย
คืออันนี้เราไม่ได้ปลูกนกมันมาขี้มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะรอบบ้านเป็นหมดเลยนะ แล้วตรงนี้เราใส่ปุ๋ยไปมันดกดกนะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษด้วย ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย